ยอดแซดเอ้ย
คลิปนี้ก็ไม่แห้วนะครับ
โอ้ย
ไม่แห้วแล้วปลาช่อน ใช้น่ารักน่ารักตัวหนึ่ง สวยๆครับ โดน เซตเอ้ยสีเขียว ไซส์สวยอยู่ครับ ทีนี้กินตีเข้าไปกัด วันนี้มากับลุงนะนะครับ ลุงนะ นี่พี่ปุ้ยไปบ้านแพ้วครับมี FC มาตีด้วย FC เพิ่งกลับจากอังกฤษด้วยเลยไม่ไปด้วยครับ ผมเลยไม่ไปด้วย โอเคเดี๋ยวตามหาแต้มที่2ต่อไปนะครับ วันนี้ หมายคลองโยงเหมือนเดิม เมื่อกี้ตีสกิปเข้าไป ใต้ซุ้มไผ่ กัดอยู่โคนซุ้มเลยครับ โอเคเดี๋ยวตามตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวกลับไปให้
นี่ไง
ไม่เอาแล้ว นะครับตัวแรกของลุงนะครับวันนี้ครับ ตัวแรกของลุงครับ
สัตว์เอ้ยขาว
เซตเอ้ยสีขาวครับ ตัวแรกของวันนี้ครับของลุง
ได้แล้วครับสำเร็จแล้วไม่เหี่ยวแล้วครับ
ไม่แห้วแล้วครับ ไซส์สวยครับไซส์กำลังสนุก ไซส์โลกว่า
วันปั๊บเอาเลยเว้ย
ผมเขา skip เข้าไปด้านในนะครับ ลากออกมาซัดตุ้มเลย
ไม้เดียว
ไม้เดียวนะครับซุ้มนี้ไม้เดียวเลย หล่อแล้วครับหล่อแล้ววันนี้ได้หล่อแล้วครับ
รอแล้ว
นี่รอแถวแล้วครับ คนละแต้มครับวันนี้
สวยครับ
โอเคเดี๋ยวตามตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวหาตัวต่อไป หาแต้มที่3ครับ เสร็จสิ้นจบทริปวันนี้ครับ นี่กำลังเอาเรือขึ้นครับได้2แต้ม ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับวันนี้ปลา